รางวัลกิน เหล้านะเนี่ยนะ
<laughs> สวัสดีครับคลิปนี้อยู่กับแดงเจริญเหล่าครับหมีผ้าพี่น้องเข้ามาทำมาหากินครับนี่ครับรางวัลเก่าครับ
ไปบ้านเตี้ย
ที่เห็นจาก
ได้เลยมาแล้ว
มันกลับมาอีกแล้วครับที่
มันกลับมาอีกแล้วบอกกัน
แก่เฮือนครับได้รางวัลครับแต่ว่านี่ จาก การเตะบอลหรือว่าการเล่นสนุกเกอร์ผมก็บ่รู้มันโดน
ไอ้มึงไงเนี่ย กินเหล้ากินเหล้าดิ กินเหล้าชิงแชมป์
<laughs>
ประเทศไทยแห่งประเทศไทย
คลิปนี้ต้องใช้ได้เป็นแชมป์เราครับเนี่ยแชมป์เราเขา เฮือนแล้วเอ้ย
กลับมาอีก
เขาหวนกลับมาอีกแล้ว
พอดีมาพ้องไอ้ เขาไปเฮ็ดบุญครับ สองศอบก็เลยเงินพอ บรรยากาศเก่าเก่าเก่าจนโมสามารถจื้อได้ครับว่ามันเป็นอีหยัง รางวัลตรงนี้
นายกเด้มาคันที
เออก็ว่าเปิดให้แม่เห็นนั่น
เอ้
ก็
ย
ครับ
มันสิคือเกาบรสชาติลองเบิ่งครับ
เฮ้ย
กินเหล้าดิ
แฟนเก่า ผัดของเก่า
คือเก่า
ก็ได้คือเก่า
ครับเดี๋ยวคลิปนี้แล้วเวียกแล้วงานเดี๋ยวจะพาไปติดตามรถใบอ้อยครับ
โอ้ขันไปเที่ยวเอาไปน้ำเลยเด้อนี่ไปมอบรางวัลอัน อันอันนี้เท่ารถตัวไหม เอาเอาไปน้ำเลย
เป็นเงี้ยวยาพวกเงี้ยวใส่พวกนี้เปียกด้วย
เอาบ่ไม่พูดไหนไหน
ถือไว้ก่อนครับส่งมอบ
อ๋อเดี๋ยวมันสิโซจกตากันก่อนครับเดี๋ยว
เอาว่ะ
ส่งมอบส่งมอบ
เอา เข้าไปออกบุญออกท่านน้องพระเจ้ากันครับ จัง
ส่งมอบส่งมอบ
สิพาไป ลุยงานใบอ้อยน้ำกันครับผม
นี่ครับ
เพราะช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปมาโดนแล้วครับ
ว่า
กินเหล้านี่ก็เปียกไปเปิดที่บนแล้วนะ
เอ้ย เอื้อนแล้วเอ้ย ของมาพ่อเปล่า ไปครับแต่เวลาของเราแล้วเอาไปพากันไป ค้นใบอ้อยไปส่งโรงงานครับผม เต็มเบลแล้วครับ
ไว้ว่างได้เป็นได้พี่เลย
นี่ของเขาดีเนาะ
แค่เนาะ
เอ้ย วัยรุ่นทำกินครับเต้าไส้ วัยรุ่นสตอรี่
เมาเว้ย
ผมเมาว่าสิได้มากันเนาะ
ไปคือนอนแบบ ไม่ใช่เลยนี่ฮะ
ใช้นอน
ฮะเอาผู้กวางไปนำฮะมีพวกมาจับกินเบียร์ผู้กวางว่าจะไปดูแลว่า
แท่งมั้ย
เออ
เออ
มีอีหลีบ่
เนี่ยเด็กร้านค้าเนี่ย
<laughs> ไปครับวันนี้เจอกันนาโรงงานครับผม
ผมขึ้นไปไล่วะล่ะ
ด่านที่ สามแล้วครับนี่ ระบบเอกชนนี่โอ้ยโคตรละเอียดครับ ถึงเกียรใบขับขี่ครับนี่ ออกไปจังจะได้ขึ้น เดี๋ยวนะ
เปิดใจ มา รู้ไหมว่า
เดี๋ยวลงไปเส้นใบด้านครับ หอดมองเท่แล้วครับนี่ ปีนี้ผมมีดินคือปีนั้นเลยสะอาดหมดจด แล้วเบาสามารถแม่ลูกได้สิบสามตัน อ้าวป่านฮัดไม่ทบาทนี่ ข้างเลยล่ะ โอ้มันปิดบ่สุด อืม ทำไมมันดำบ่ได้ กี่ดินเขา ปล่อยขาดขึ้นดับอึกรถ อ่ะ ที่จากบัดนี้ เดี๋ยวถึงงานลานปุดรถ เบิดบ่ ก็เที่ยวนี้บ่หนัก น่าจะบ่ติดกระบะ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องครับ นี่นะครับแก้มา กับมาขีบเลี้ยงกันอีก เอาได้ไปก้อลวงครับบัดนี้ นี่ครับมองมันเขาจะออกมาเผา ควายเอารถชีบเขาไอ้ ชีบเขาไปเลี้ยงเรื่อยๆครับ มองเมื่อกี้เนี่ยเป็นมองสต็อก ตั้งคอยขนลงมาเผาเรื่อยๆ ผลิตไฟฟ้าให้ได้เฮาซื้อต่อ ได้การบ่มีหยังได้ถิ่มจักอย่าง นี่แหละครับลานดำ เริ่มสิหมด อ้อยแล้ว ต่อไปก็ได้หีบหีบก็น้อยหีบ เลี้ยงระบบซื่อๆบ่ได้หีบ ฟ้าว มาลองปองแปงไป กำลังขึ้นดำ ไม่หยุดล้อไว้ก็บ่ฮู้ดอกว่า มันธรรมดาดำแล้วครับ อันนี้เฮ็ดโจโลอยู่ มีแต่อีแตน แต่ผมก็ยังบ่ไปแก้ครับ ส่วนสิได้ลง ช่วงนี้ดวกแต่ว่าอยู่ร้านหนดบ่มีอ้อย ตัดของเจ้าของแล้วคือพักเลยครับ หาแก้ใบอ้อยเสยเหรอ เปลี่ยนครับขนาด บ่ทันฮอดกุมภาครับ แต่เฮ็ดปีตะกี้โอ้ยกุมภานี่ก็ยังอาญาอยู่ อยู่ร้านนี่บ่มีรถเลยครับธรรมดาเขาเจ้าสิเอามาดักไว้นี่ล่ะ ลานล่างแล้วก็ลานเทิง ออกออกจากลานเทิงก็สิมาอยู่ลานล่างครับนี่บ่มีจักคันเลย คันโชคดีก็ได้ลงครับโชคบ่ดีก็ ถือพัก พักหีบก็คือรออ้อยมาเต็มจำนวนซะก่อนจังสิหีบต่อ อันนี้รถขี้ดำครับนี่ ไปตรงกับขี้ดำ ทางเขามาสงสัยเป็นรถขนน้ำตาล เอารถขึ้นสร้างมันครับ เพื่อจะได้ เส้นงองๆแงๆจักสองหม่องละมั้ง ไปครับกลับบ้านละบาทเนี่ยว่าจะไปใส่เพิ่มก็คือจะบ่ได้ไปใส่ไว้แล้วล่ะ มื้อนี้นี่ยินว่าสิตัก สีดำอยู่ครับ พอดีเมื่อใส่กันสารลูกพ่วงครับว่างๆเฮ็ดเล่นไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาพาจากไปกันเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ จอดจาดฟาดเบิ่ม